สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องที่อาจจะบอกว่าขวัญมีประสบการณ์ผ่านมาอย่างแบบโชคโชนมากๆเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของริมฝีปากแพ้ค่ะทุกคนเคยไหมที่แบบเฮ้ยปากสากบวมเป็นผื่นคันแดงไม่มีสาเหตุนะคะซึ่งขวัญแต่ก่อนเนี่ยเป็นบ่อยมากเรียกได้ว่าเป็นอาทิตย์ละครั้งเลยนะคะวันนี้ก็จะมาชี้ทางให้นะคะว่ามันสามารถเป็นได้จากอะไรได้บ้างค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของยาสีฟันนะคะขวัญว่าขวัญเป็นคนที่เรื่องมากในเรื่องของยาสีฟันมากๆคนหนึ่งเลยเพราะว่าเป็นคนปากแพ้ง่ายมากผ่านการตรวจ patch test มาถึงสองรอบด้วยกันนะเพื่อหาว่าปากขวัญแพ้อะไรนะคะจนได้ข้อสรุปว่าแพ้สารในลิปสติกแล้วก็ยาสีฟันเยอะเลยนะคะซึ่งสารที่ขวัญแพ้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารกันเสียทั้งนั้นเลยนะคะเป็นสาเหตุที่ทำให้ปากขวัญเนี่ยเป็นผื่นตลอดนะคะมันเหมือนมีกระดาษทรายบนปากอะบางทีถ้าเป็นหนักๆนะก็ปากบวมแดงทั้งๆที่ไม่ได้ใช้ลิปสติกอะไรใหม่แล้วเราก็ไม่เคยฉุกคิดมาก่อนเลยว่าเราก็มีสิทธิ์แพ้ยาสีฟันหรือพวกน้ำยาบ้วนปากอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันค่ะเพราะฉะนั้นขวัญเลยอยากจะมาบอกทุกคนว่านอกเหนือจากลิปสติกที่มันมีโอกาสแพ้ได้คืออย่างบนปากเราก็ต้องคิดให้ครอบคลุมนะว่ามันมีอะไรที่ใช้บนปากได้บ้างคือตอนแรกขวัญจะฝังใจแล้วว่าฉันแพ้แค่ลิปสติกฉันแพ้แค่ลิปสติกหรือลิปมันเท่านั้นแต่พอดูแล้วจริงๆพอไปเช็คสิ่งที่ใช้แล้วจริงๆพบว่าที่ผ่านมาแพ้ยาสีฟันเยอะมากเหมือนกันก็เลยจะมาบอกทุกคนว่าการที่เราปากแพ้ปากสากบางทีอาจจะไม่ใช่ลิปสติกก็ได้นะคะอาจจะเป็นยาสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปากก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นชีวิตขวัญนะคะก็จะวนเวียนกับการหายาสีฟันที่ไม่แพ้มาใช้นะคะคือหามานานมากๆตอนแรกเนี่ยก็ต้องใช้แค่ของโรงพยาบาลเท่านั้นนะจนมาเจอยี่ห้อหนึ่งที่ชอบมากใช้มันหลายหลอดนะคะแล้วก็ซื้อใช้เองตลอดเลยก็คือ Curaprox อันนี้นะคะ Enzycal นะคะรุ่นนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นยาสีฟันที่เขาดีไซน์มาสำหรับปากที่แพ้ง่ายโดยเฉพาะโดยส่วนตัวขวัญนะดูส่วนผสมแล้วเรียบร้อยนะคะคืออ่อนโยนมากแล้วก็ไม่มีสารที่ขวัญแพ้เลยนะคะและคิดว่าน่าจะลดโอกาสที่หลายๆคนจะแพ้ได้มากๆเลยค่ะทุกคนก็จะได้ไม่ต้องทรมานเจ็บปากนะเพราะว่ามันเซ็งมากจริงๆกับการที่แบบเป็นแผลที่ปากนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะจุดเด่นของยาสีฟันตัวนี้กันเลยนะคะสำหรับ Curaprox Enzycal เก้าห้าศูนย์ จริงๆเขามีหลายสูตรมากนะคะคือตัวนี้เขาเป็นยาสีฟันพิเศษค่ะที่คิดค้นมาแล้วนะสำหรับคนที่มีปัญหากับปากโดยเฉพาะเช่นคนที่แพ้ฟลูออไรด์นะคะมีปัญหาโรคในช่องปากน้ำลายน้อยกว่าคนปกติหรือคนที่จัดฟันแล้วต้องการฟลูออไรด์เยอะเป็นพิเศษนะคะซึ่งเขาก็จะมีทั้งหมดแบบหลายสูตรเลยเดี๋ยวขวัญจะขึ้นแต่ละสูตรให้ดูนะคะว่าแตกต่างกันยังไงแต่ว่าในทุกๆสูตรนะคะจุดเด่นเลยเนี่ยเขาจะใช้เอนไซม์ค่ะที่จริงๆแล้วว่าเป็นเอนไซม์ที่มีอยู่ในน้ำลายของเราอยู่แล้วนะคะโดยปกติน้ำลายของเราอ่ะก็จะมีเอนไซม์ตัวเนี้ยที่ทำหน้าที่ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียในช่องปากอยู่แล้วเหมือนแบบรักษาสมดุลในช่องปากของเรานะคะซึ่งยาสีฟันของ Curaprox เนี่ยเขาเลยเอาจุดเด่นนี้นะคะมาใส่ในยาสีฟันของเขาค่ะโดยเอนไซม์ทั้งหมดสามชนิดนะคะก็จะมี amyloglucosidase นะคะ glucose oxidase และ lactoperoxidase นะคะซึ่งแต่ละตัวก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละตัวทำหน้าที่อะไรบ้าง ตัวแรกนะคะ amyloglucosidase นะคะ ตัวเนี้ยจะทำหน้าที่เปลี่ยนสารจำพวกแป้งนะคะ หรือ polyglucan ใน plaque เนี่ยให้กลายเป็นน้ำตาลกลูโคสนะคะ ก็จะช่วยชะลอการก่อตัวของคราบ plaque นั่นเองตัวต่อไปนะคะ glucose oxidase นะคะ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยต่อต้านแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคค่ะ เพราะ glucose oxidase นะคะ เขาจะทำหน้าที่แย่งน้ำตาลกับแบคทีเรียค่ะ เพราะว่าแบคทีเรียมันก็จะไปกินน้ำตาลใช่ปะพอแบคทีเรียไม่มีอาหารกินนะคะ เขาก็จะไม่สามารถสร้างกรดออกมาทำลายฟันได้นะคะ คืออันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบฟันผุอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ lactoperoxidase นะคะ ตัวนี้จะเป็นการยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียค่ะ เพราะเมื่อ glucose oxidase นะคะ จับกับน้ำตาลกลูโคสนะคะ จะได้กลูโคเนตนะคะ และไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ เมื่อสองสารนี้นะคะ รวมกับไทโอไซยาเนตนะคะ ในน้ำลายเนี่ย ซึ่งเจ้า lactoperoxidase นะคะ ก็จะไปทำปฏิกิริยากับสารทุกตัวเลยค่ะ จนเกิดเป็นไฮโปไทโอไซยาไนด์นะคะ ที่จะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ขวัญพูดไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกลไกที่มีอยู่ในน้ำลายของเราอยู่แล้วตามปกติตามธรรมชาติเลย ซึ่งมันก็จะช่วยครอบคลุมปัญหาในช่องปากนะคะ ช่วยทำความสะอาดดูแลช่องปากของเราได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นในเจ้ายาสีฟัน Curaprox Enzycal นะคะ เลยไม่ต้องใช้สารฆ่าเชื้อแรงๆอย่างไทรโคซานนะคะ ที่ขวัญมักจะแพ้ในยาสีฟันด้วยนะ อันนี้เป็นสารที่ขวัญแบบเลี่ยงมากๆเลยนะ เพราะว่าแพ้แรงมากๆนะคะ นอกนั้นนะคะ จุดเด่นที่ขวัญรู้สึกว่าแบบชอบมากใช้จนแบบเออ happy มากๆคือรสชาติเขาเนี่ยมันอ่อนโยนสุดๆอะคือมันไม่แสบไม่เย็นเกินไปนะคะ คือบางทีเราแปรงนานๆเราจะรู้สึกว่าปากเรามัน burn ใช่ป่ะ แต่ตัวเนี้ยแปรงแล้วอะรู้สึกปากไม่ burn ปากยังแบบเออชุ่มชื้นอยู่ รู้สึกปากสะอาดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของกลิ่นปาก ถ้าเราแปรงฟันอย่างถูกวิธีจนสะอาดเนียบนะคะ ก็จะหมดปัญหาเรื่องกลิ่นปากไปด้วยนะคะและเจ้าตัวนี้นะคะก็จะไม่มี เอส แอล เอส แล้วก็ไม่มี เอส แอล อี เอส ด้วยค่ะ ฟังมาขนาดนี้นะคะ ทุกคนจะต้องรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเจ้า Curaprox Enzycal เนี่ยต้องแพงแน่เลยเพราะด้วยรูปลักษณ์ของมันดูแบบดูแพงนะคะ จริงๆแล้วราคาเขาไม่ได้แพงขนาดนั้น ก็คือ สามร้อยห้าสิบ บาท ใช้ได้นานมาก เพราะว่าปกติขวัญจะใช้ประมาณถั่วเหลืองนะคะ ในการแปรงฟันเนาะขวัญเองเนี่ยก็ซื้อทั้งยาสีฟันแล้วก็แปรงสีฟันของเขามาใช้ตลอด ไม่เปลี่ยนยี่ห้อแปรงสีฟันมันนานมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวขวัญจะเอาให้ดูว่าเนี่ยคือขวัญใช้แปรงสีฟันยี่ห้อนี้มาตลอดเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาแบบหลากหลายสีสันมากนะคะ ถ้าเกิดใครที่แบบเออชอบในเรื่องของแบบสีสันแล้วก็แปรงนุ่มๆแนะนำแปรงยี่ห้อนี้เหมือนกันค่ะและสำหรับคนที่ฟังคลิปขวัญนี้นะคะ ขวัญมีโปรโมชั่นมาบอกทุกคนด้วยนะคะ เอาใจคนที่ปากแพ้ง่ายหรืออยากจะหาอะไรอ่อนโยนมาใช้นะคะ คุ้มมากๆก็คือเมื่อซื้อยาสีฟันนะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปเนี่ย กรอกโค้ด เอนไซม์ ห้า สี่หกศูนย์ นะคะ เพื่อรับฟรีแปรงสีฟัน ซี เอส ห้าสี่หกศูนย์ หนึ่ง ด้ามไปเลยค่ะ หรือว่าจะกรอกโค้ดนะคะ ซี เอส ห้าสี่หกศูนย์ ortho นะคะ เพื่อรับฟรีแปรงสีฟันสำหรับคนจัดฟัน หนึ่ง ด้ามค่ะ ถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้นะคะ เฉพาะเว็บไซต์ของเขาตามนี้เลยนะคะ หรือจะไปสั่งทางไลน์ก็ได้ at curaproxth เท่านั้นนะคะ ทุกคนก็แจ้งโค้ดได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มา review ยาสีฟันตัวนี้เพียงเท่านี้นะคะ จริงๆแล้วขวัญมีแนะนำไปในโพสต์ Instagram ของขวัญด้วยนะคะ ตามนี้เลย คือใช้มานานมากจริงๆนะคะ ไม่ได้หลอกว่าแบบเออเพิ่งมาใช้อันเนี้ย คือใช้มาหลายหลอดมากๆ แล้วก็ขวัญจะใช้เป็นสูตร เก้าห้าศูนย์ นะคะ เป็นสูตรที่มีฟลูออไรด์ด้วยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้โค้ดนะคะ เพราะว่าเขาแถมแปรงสีฟันด้วยนะคะ ก็เป็นรู้สึกอะไรที่แบบเออคุ้มดีนะคะ ไปลองซื้อมาใช้กันดูเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ